สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Black Ops นะครับผม เมื่อกี้ผมเกือบจะหลุดเรียกชื่อ อุ้ยกดผิด เฮ้ย เกือบเป็นเรียกชื่อ Warhammer นะครับ ก็คือนี้ก็เป็นก็ในโหมด zombies นะครับผมเล่น multiplayer นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เล่น Call of Duty มาแบบโคตรนานนะครับ ผมจะได้งงๆไปว่าก็ขออภัยไว้นะ ผมเล่น multiplayer ไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าผมมีการเวียนหัวครับ ซึ่งจริงอายุผมแค่อายุยี่สิบห้าเองนะเวียนหัวละ นี่เป็นอาวุธตรงไหนแบบ ปุ๊บ
Lose your head out here and you're finished.
ผมอยากเลือกอาวุธอย่างอื่นบ้างอะ กดหนึ่งอะ เอาหมัดหมัดต่อย zombies โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย ผมก็เลือกเป็นตัวละครคนไทยนะ <laughs> โอเค มันจะลงระบบไปบ้างนะครับ แต่พยายามจะเล่นให้ดีที่สุดนะ อ๋อเปิดได้เหรอ ไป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  ซื้อข้างหน้าก็ได้ครับ ถ้ามี เอานี่ไง เอามาใช้ก่อนนะ อันนี้คืออะไร มันตัวคัพปิ้ง โอ้ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ขอเล่นลูกกระสุนกันนะ กด V อ่ะผมก็จะ ผมก็ข้าม <laughs> นี่ไปนะเทนนิ่งไว้นะ V หวดโอเค เพราะปุ่มมันก็น่าจะคล้ายๆเดิมแหละครับ Reload Magazine ปรับเป็นโหมดเป็นซิงเกิลครับพักพักโอเค จะประหยัดกระสุนด้วยครับ ไปต่อตามเพื่อนไปครับ อันนี้คือผมโหลดเสร็จก็จะมาเล่นเลยนะ ลองจะมาเล่นดูครับภาคใหม่ เฮ้ยปืนนี้ หนึ่งพันซื้อเลยขอบคุณมาก กึ่งลูกศรโอ้ มาดิมาดี ไอไอไอ โอ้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  จะตายแล้วผม
Guess that one was done using its body.
ยัดโล มันใช้ปืนนี้ <laughs> รู้สึกใช้ง่ายกว่า
Oh no, Doctor Pelletier. My favorite egghead. Not just book smart,
Molotov
but street smart.
เก็บ เอาไว้ใช้ บางทีนึกถึงเกม Left โฟร์ Dead เลยนะ โอ้โอ้โอ้ชิดโอ้ชิดโอ้ชิดมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย reload ก่อนดิผมขอ reload ก่อนได้ไหม พี่เขาทำหลายแบบเลยนะครับ มันไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่ เรื่องเสื้อผ้านะ
That cleared your sinuses.
ก็จะได้ปืนใหม่ นี่ลานอยู่ลานโบลิ่ง ไม่โดนอ๋อเอาเฮ้ยปิงวะเนี่ย มีปืนใหม่ซื้อไหมมีปืนใหม่ซื้อไหม ตัวข้ามไม่ได้หรอ กำ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเอ้ยเอ้ยเอามั่งเอามั่งเอามั่งขอด้วยขอด้วย ผมละผมละแล้วผมละ บาย
I'm no gambler, but I do take chances.
นี่อะไร เฮ้ยปืนนี้ก็เจ๋งโอ้โหกระสุน เยอะ
It seems my birthday came early.
อันนี้คือ เมื่อฟูกระสุนเต็มไปแล้วไม่เป็นไร What is this? Thermal grenade โอ้ shotgun ไปต่อครับไปเพื่อนตามไป เอาเพื่อนไปตรงนู้นแล้ว
So now they're sprouting killer bugs.
โอ้สม มันเอเลี่ยนมา
Kill the little fuckers. One ugly bug K I A.
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ด้วย ส่วนเยอะก็ส่วนเยอะ ออกมา ยิงจุดเกิด มาอีก reload ammo ครับ โอ้ reload เร็วด้วยนะปืนเนี้ยโอเคอยู่ ตอนนี้มีกอดเวลสามอยู่ฮะ อ่ะวิ่งไปไหนละมาทางนี้โอเคเป็นท่าตาม อันนี้อะไร Max Ammo โอเค มันมันจะดับ item ได้ด้วย Fire in the hole ตุ้มยังไงอ๋อพอจะตุ้มพอพอดีอะ bonus point อยากได้ปืนแรงๆบ้าง เรื่องปืนนี่ผมไม่ห่วงกับ Call of Duty นะเขาเชี่ยวชาญด้านเสียงด้านพวกนี้แล้ว เอ้ยเก็บไปนะ ยัดใส่ยัดใหม่ กรอบคนนี้ไปครับน่าจะเก่งน่าจะเก่ง เก่งกว่าผมแน่นอนนะ อันนี้เหมือนเป็นตัวละครโอเปอเรเตอร์เขานะตัวใหม่ เหมือนเป็น zombies เลย ไม่น่าจะเหมือนผมว่าเป็นเลยแหละ zombies นี่ก็มีมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะยุคสมัยครับ นึกอะไรไม่ออกก็ เอ็น พี ซี นี่นะครับคือ zombies ศัตรูของเรา reload reload กัน ไม่เข้า scope แล้ว zombies มันยังง่ายอยู่ ไม่ใช่ player level สองแล้ว เหมือนยิ่งใช้จะยิ่งเก่งใช่ไหมอาวุธปืนเรานะ อืม map ก็ทำละเอียดดีนะ เฮ้ยปืน โอ้ เอ็ก เอ็ม โฟร์ มีการเล่นคำด้วยนะครับติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ๋อเก็บเสียงด้วย ไม่รู้จะเก็บเสียงทำไมนะ แต่กระสุนเยอะชอบ วิ่งวิ่งไทยคนไทยวิ่งคนไทยวิ่ง แซมเมอร์ หลังเพื่อน โอ้รู้สึกว่าปืนดีนะโอ้โอ้อะไร เป็นล้มเลย โอ้โอ้ดาวดาว ชิดชิด เยอะจังล่ะ จะความผิวจะความผิวของตัวเอง คนไทยวิ่งเร็ว วิ่ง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 ไปตูน เพราะ เล็งหัวไม่ได้เลย
It's over for you.
ช่วยเพื่อน อืม cover เพื่อน cover เพื่อน เดี๋ยวเขาจะไม่ทิ้งใครเบื้องหลังอันนี้คืออะไรไม่รู้วิ่งชนแล้วโอเค ammo จะได้อยู่ ammo ใช้ตอนไหนก็ได้ ยิ่งมีเยอะยิ่งดี เอาหวดแม่งอืมอืมอืม อืม เฮ้ยว่าผมรอดว่ะ ไม่อาถรรพ์ โอ้อะไรอะไรชนอะไรวะ มาพอยต์มีหมื่นสี่ละ ซื้อปืนยังเลย
Not just book smart, but street smart.
อันนี้อะไร กินแล้วกินเคปแม็กซิมัมเฮล อ่าอ่าซื้อ เพิ่มเลือด
I do hit hard at killing you,
เลือดเราเพิ่มขึ้น เจ้า
that's for sure.
อ๋อยิงแล้วเออเออโอ้โอ้โอ้ sorry อ๋อ นี่ถ้าของผมเล่นกว่านี้นี่บอกแล้วมันมาก เปอร์เซ็นต์จะหมดแล้ววะ โอ้ยชิต เดี๋ยวตามผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเรียกก่อนนะอ้ยาอ้ยา
Fed without dinner, asshole.
โอ้ยจะล้มอายอยู่ใกล้เพื่อนไว้ โอ้
Throwing incendiary.
โมโนทอฟ เผาแม่ง ครับ เฮ้ยมี ซี โฟ เก็บ ซี โฟ ได้ โอเค เพื่อนเพื่อนเก่งอ่ะ โอเคกระสุนมาแล้ว
That's Doctor Malone. Joined the physics team last year.
การ
Nice enough guy, but weird.
โหมันเป็นแถวตับนี้สวยดิ
Using stun.
เปิดแฟต วิ่ง ตามแม่งหมด โอ้โหการแบบสะใจมากเลยกี้
I do get a charge out of this.
เพื่อนเพื่อนที่ใครบ้างอะ
Like it was made for me.
ว้าว เพิ่มมาเกตละ โอ้โหกระสุนเพิ่มด้วยโอ้โหสองร้อย สองร้อยนัด กระสุนรองหกร้อย เบิ่มเบิ่มเลยครับ เฮ้ยอย่า มาจากไหนเนี่ยพี่พี่มาจากไหน โอ้แล้วพี่ตีอะไรมาเอาตายแล้ว ก่อนวะฉันโปรโมท จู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 เหมือน zombies เลยเอ้ยไม่ใช่เหมือน zombies อะไรหรอกมันคือ zombies แหละเหมือนปืนเอเลี่ยนเลย กาแม่งให้หมด
Fed without dinner, asshole.
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวก็ reload ก่อน โอ้ shit นี่ โอเคเพื่อนเติมกระสุนให้แล้ว ยิงยิงกาดแม่งเลยมึงมามึงมา มึงเก่งมึงก็มา มาดิมึงก็มาดิมึงมาสิครับพี่ มึงมาคุยหลังแม่ง โอ้เชี่ยเชี่ยดีจังวะ พี่มาเพื่อนพี่มาเพื่อน อ้าวใจเย็นพี่สาว สาวอืมอืม โอเคยิงกับเพื่อนอยู่ โอ้ ฝั่งนี้ก็เยอะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหหัวทีเดียวหน้าสะบัดเลย มึงมาสิมึงมามึงมามึงวิ่งมา มึงวิ่งมาโอ้เป็นดีดไปนู่นเลย เราสุดเยอะ มึงมาดิพี่
Tried your best.
เฮียนี่มันหลุดโลกไปแล้วนี่ โอ้ไม่ตายอีกเหรอพี่ อุ้ยอุ้ยโดนหวดอ้าวชิบหายแล้วโดนลุม ล้มเลย
I'm hurting here.
โอ้โหโดนลุม เพื่อนจะดีเชื่อไหม ช่วยยิงแล้วกัน นี่ไม่ตาย อัปเกรดอัปเกรดต้องอัปเกรดครับ
Ah, this is a NATO regulation.
ปึ๊บหมื่นห้า ถ้าเปิดตกก็คือร้องไห้แง ไปหนึ่งหมื่นนะครับ อ่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง อยากได้แข่งมากกว่าล็อกเลเวลสี่ อ้าว คือห้ามเดินติดกฎของเกมนี้ครับ เพราะว่า มันไม่ได้บล็อกแบบ
Shocking treatment. I do apologize.
บล็อกผักอะบล็อกเฉยๆ โอ้เจอบอสสวัสดีพี่ แต่ก็เหมือน Killing Floor นะ แต่ว่ามันคนละอารมณ์แล้ว
Cranial
Killing Floor
Scab look down.
แค่รู้สึก feeling ครับ ผมก็รอ Killing Floor มาอยู่นะ คิซบี้ผมชอบอยู่แล้วครับ รู้สึกเกมนี้ยากกว่าแค่เป็นพิเศษนะ ห้ามเดินติดครับห้ามเดินติด อุ้ยแม่งยิงมา ปล่อยปล่อย วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งไปหาชาวชาวแก๊ง โอ้ยอย่าเดินติด อ้าว อุ้ย ล้มเลยผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอเราก็เจ็บจังเลยล่ะ zombies ฮะ สองพันห้า
Reminds me of my old Bessie. Finest damn gun sergeant.
โอเค เติมม่วงครับ
It was you or me. I make the call.
Reload เฮ้ยผมแม่งแรงเกิน เวลหก
If you can't stand the heat.
โอ้โหแม่งตีแล้วไก่ ผีพูดมา วิ่งเข้ามา เฮ้ย ชิดชิด
Sending Semtex.
ต้องเบิร์ด ตาหาหมด หุยโอ้โหอัด เต็มหน้าผมเลย
Cranium puncture. Scavs up and down.
วิ่งวนวิ่งวนอุ้ย อ่า อืมผมว่าจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเกมมันจะเป็นไงเกมมันยากเหลือเกินครับ เอาไว้ก็เพียงเท่านี้ก่อนครับ เพราะว่าผมเรียนหัวมากเลยไม่ไหวจริงครับ